สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับการบล็อกเบอร์มิจฉาชีพนะครับมาจากค่าย AIS นะครับ บล็อกเบอร์มิจฉาชีพได้ง่ายมากนะครับสำหรับค่าย AIS จัดให้นะครับท่านผู้ชมแค่โทร หนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับหรือจะเป็นการกดด่วนก็คือดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับบริการนี้นะครับเป็นบริการฟรีแจ้งผลกลับใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ จะบล็อกยังไงนะครับเราก็ดูตามภาพประกอบไปเลยนะครับ วิธีบล็อกนะครับ รับสายมิจฉาชีพนะครับโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าหรือกดดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าแล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับอันนี้ขณะรับสายมิจฉาชีพนะครับสอง ถ้าเกิดไม่ได้รับสายนะครับแต่สงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับให้โทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะครับไม่ต้องมีดอกจันไม่ต้องมีสี่เหลี่ยมนะครับโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับ แล้วก็เจอข้อความ เอส เอ็ม เอส น่าสงสัยนะครับก็คือโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านระบบถ้าโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าจะมี โอ ที พี นะครับ ส่งมาให้ส่วนกดดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมจะใช้ข้อมูลจากสายล่าสุดนะครับ อ่าแล้วก็ AIS จะตรวจสอบและก็จะส่งผลการแจ้งเตือนกลับมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการบล็อกเบอร์มิจฉาชีพนะครับ เมื่อมิจฉาชีพโทรมาต้องทำอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับ กดโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าหรือกดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับดูภาพไปประกอบนะครับ ภาพประกอบฝั่งด้านซ้ายมือท่านผู้ชมก็คือหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับอันนี้แจ้งเบาะแสเบอร์มิจฉาชีพอันนี้อันนี้สามารถโทรได้ทั้งสองเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดห้าแล้วก็ดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมนะครับ แจ้งเบาะแสเบอร์มิจฉาชีพที่อันนี้ที่ไม่ได้รับสาย ที่ไม่ได้รับสายนะครับก็คือสามารถโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าได้นะครับแต่ดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมไม่ได้นะครับแล้วก็แจ้งเบาะแส เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพก็คือหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับส่วนดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คืออีกขั้นตอนนะครับ แล้วก็การยืนตัวตนนะครับผู้แจ้งเบาะแสนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับ ระยะเวลาแจ้งผลภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับอันนี้คือถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ เจอพฤติกรรมที่น่าสงสัยหรือว่า เราคิดว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับขณะขณะที่เรารับสายอยู่นะครับเราก็สามารถโทรหนึ่งหนึ่งแปดห้าเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากนะครับเตือนภัยกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับเซฟเบอร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราฉุกเฉินเราก็สามารถ กดเข้าไปเพิ่มเบอร์โทรออกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ฝากเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ